วัตถุมงคลสวยพิธีดี วัดมีประวัติศาสตร์ ขอเชิญร่วมพิธีมหาเทวาภิเษกไอ้ไข่กุมารเทพแห่งแดนใต้ รุ่นบารมีไอ้ไข่63 ณ มณฑลพิธีวัดเตาปูน ตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันที่ 4 ตุลาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ขอได้ไหว้รับ ไอ้ไข่กุมารเทพแห่งแดนใต้ รุ่นบารมีไอ้ไข่ 63
จะขออะไรจะขออะไรใครให้ทางเพ ไอ้ใครให้เพขอเพียงบนบานกับมือ ธูปสามดอกแล้วก็บอกสิ่งที่ขอคือ ได้แล้วอย่ายื้ออย่าช้ารีบมาแก้บน เสียงประทัด ดังกึกก้องไปทั่ว รูปปั้นไก่หลายตัว เรียงรายตั้งอยู่บนพื้น อภินิหารไอ้ไข่ยังยืน จะกี่วันคืนขอยื่นมือช่วยเหลือทุก คน